나보다 누가 니 누가 네가 나보다 더 잘 나가. 넌
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับคุณครูยอดนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .ห้า ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะยังอยู่ในเรื่องของอ่าสปอร์ตหรือว่ากีฬาค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสาระกันเลยนะคะ sports กีฬา
Volleyball,
Volleyball,
Football,
Football, American football,
American football, Basketball,
Basketball,
Handball,
Handball,
Tennis,
Tennis,
Cycling,
Cycling,
Gymnastics,
Gymnastics,
Surfing,
Surfing,
Diving,
Diving,
Swimming,
Swimming,
Fishing,
Fishing,
Skating,
Skating,
Weightlifting,
Weightlifting, Ice hockey,
Ice hockey, Skiing,
Skiing,
Climbing,
Climbing,
Baseball,
Baseball, Horse racing,
Horse racing, Athletics,
Athletics,
Judo.
Judo.
ค่ะ นักเรียนทันไหมคะ ถ้าไม่ทันนักเรียนสามารถกอกลับไปดูย้อนหลังได้เลยเนาะ ค่ะสำหรับเนื้อหางานที่จะทำในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในใบงานที่คุณครูเพิ่งแจกไปนะคะ ที่จะจะมีหน้าปกคือแบบนี้นะคะใบงานประกอบวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .ห้า ค่ะนักเรียน ก็คือแล้วนักเรียนเปิดไปหน้านี้นะคะ จะเจอหน้านี้นะคะ What sport do they like? พวกเขาชอบกีฬาใด They like แล้วนักเรียนก็เติมคำศัพท์นะคะที่เป็นกีฬานั้นๆนะคะ ค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะเขียนลงมาให้ครบนะคะ แล้วก็คนใดที่ลายมือนะคะเออเอ่อก็ให้พัฒนาลายมือด้วยนะคะ ก็อยากให้นักเรียนนะคะ มีทักษะในการเอ่อเขียนที่สวยงามนะคะ เป็นระเบียบนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนให้ดูดีแล้วก็เออเขียนตัวหนังสือให้เป็นตัวนะคะ จะได้ติดตัวของเรานะคะ เป็นทักษะที่ดีต่อไปในอนาคตเนาะค่ะสำหรับใบงานนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย goodbye ค่ะ